สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเภสัชกรสุวัฒน์สวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย ในรายการ Pongpuai ส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทย จันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า รายการ Pongpuai ขณะนี้สามารถดูย้อนหลังได้ที่รายการ YouTube แล้วพิมพ์คำว่า Pongpuai ภาษาไทยนะครับ แล้วมีภาษาอังกฤษกำกับ Pongpuai ก็สามารถรับชมได้ตลอดในรายการช่องนี้ครับ เรามีพ่วงสองหมอยกกำลังห้าซึ่งผมออกรายการกับท่านสววรินทร์เทียมจรัส ก็จะเป็นรายการที่ คำว่าหมอนี่แปลว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็ในรายการเราก็จะค่อนข้างจะรอบรู้เรื่องกฎหมายจากท่านสววรินทร์เทียมจรัส เรื่องสมุนไพรไทยกับท่านวท่าน เอ่อท่านวรินทร์นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง <coughs> ที่เราจะต้องรู้รู้ในความเชี่ยวชาญนะครับ ก็หมอความ หมอดู หมอไทย ตัวเมืองก็ดูที่ท่านสวผมก็เภสัชกรแผนปัจจุบันแล้วก็แพทย์แผนไทย ก็มาคุยกันในเรื่องราวหลากหลายอย่างนี้ครับ ก็ไม่ใช่รู้ไปหมดหรอก แต่ว่าเอามาเล่าให้เราเป็น เป็นข้อมูลให้จะว่าจะเชื่อใครไม่เชื่อใครเนี่ย วันนี้เมื่อเช้านี้แต่เช้าดูดูข้อมูลของคุณหมอท่าน พูดมาแล้วผมฟังแล้วตกใจ ตกใจคืออะไรครับ ในสถานการณ์ที่มีโอมิครอน ในสถานะที่คนอังกฤษติดเชื้อทีละ เก้าหมื่น ในขณะในขณะที่คนอเมริกาติดเชื้อ รวมๆเกินห้า เท่าไหร่ห้า ห้าสิบ นะห้าล้านหรือห้าล้านเลยเนาะ ตายสัก แปดแสน อย่างเงี้ย ท่านเกิดคิดอะไรไม่รู้ท่านบอกว่าอันจริงอยู่กลางแจ้งไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้เฮ้ย เป็นหมอใหญ่โตโมโหลานพูดอย่างนี้มันก็นะนะของผมก็คือว่ามันสวนทางกับการทำงานของฝ่ายประชาสัมพันธ์เขาอะไม่อย่างนั้นพวกผมจะใส่หน้ากากทำไมนั่งนั่งอยู่ตรงเนี้ยนะผมจะใส่หน้ากากเพราะอะไร เพราะรัฐบาลบอกให้ใส่ แล้วทำไมต้องใส่ คืออยู่ในห้องผมผมนั่งคนเดียวไม่ติดต่อใครไม่ใครมาติดต่อผมจะใส่หน้ากากทำไม ใส่ให้ประชาชนที่ดูรายการเรา Pongpuai ให้รู้ว่าการใส่หน้ากากควรจะใส่ให้เป็น กิจวัตรให้เป็นนิสัย เพื่อไม่เอาโรคไปใส่คนอื่นหรือไม่ให้คนอื่นเอาโรคมาใส่เรา ใช่ไหม แต่ท่านเล่นบอกว่ากลางแจ้งใส่ได้ ไปอยู่ในห้องแอร์ค่อยค่อย ค่อยไม่ต้องใส่ เขาทำอย่างนี้มานานแล้วครับท่าน อยู่ๆท่านมาประกาศไอ้ตอนที่ กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเนี่ยครับ นะอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเอาอย่างนี้ก่อน ตัวเลขนี้ไหมครับที่ทำให้ท่านว่าท่านเก่งอ่ะ วันนี้ประเทศไทยมีผู้หายป่วย สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คน มีผู้ติดเชื้อใหม่แค่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คน ผู้เสียชีวิตยังมี สามสิบเอ็ด ท่านเห็นไหมครับ แล้วท่านบอกว่าไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่หน้ากากกลางแจ้ง พอเริ่มไม่ใส่หน้ากากกลางแจ้งมันก็จะ ไม่เป็นนิสัย มันก็จะไม่ใส่ที่ไหนไหนไหนก็ไม่ใส่ นะครับการออกการวิ่งออกกำลังกายเนี่ยนะผมว่านะ ผมเองเนี่ยเวลาเดินออกกำลังกายใส่หน้ากากอึดอัดเหมือนกันนะ แล้วอึดอัดแล้วเป็นไง ก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองอะนะ ต้องช่วยเหลือตัวเอง ถูกไหมครับ ก็มาถึงวันเนี้ย คือเมื่อวานนี้ไปไปงาน ส่งเพื่อน ก็รุ่นๆกันนี่แหละ ก็ไปนั่งถ่ายรูปกันก็เห็นเออทุกคนก็อยู่เฉลี่ยอยู่สักเจ็ดสิบห้าทั้งนั้นแหละครับ ก็ให้รู้ว่า มันถึงเวลาเนาะ อายุเฉลี่ยของเราประมาณเจ็ดสิบสองพวกเราเกินอายุเฉลี่ยมาแล้ว ก็ดูดูเอ่อดูสังขารดูสุขภาพทุกคนใช้ได้มีผมมาสุขภาพไม่ ไม่เข้าท่าเภสัช ทักทายก็คือว่า เขารู้เลยว่าผมเนี่ยอ้วนเกินขนาด อ้วนเกินขนาดว่าเออ ก็ สักสี่ห้าเดือนมาเนี่ยน้ำหนักมันขึ้น ก็กำลังทำอยู่ว่าจะทำยังไง ออกกำลังกายอาจจะไม่พอ นะ ก็ ทีนี้ผมการออกกำลังกายของผมนี่มันมีข้อนั่นหนึ่งที่ ที่อย่างที่รู้ว่าออกกำลังกายมันต้องระมัดระวังหน่อย ตรงไหนครับ ตรง มีลวดในหัวใจเส้นหนึ่งถ้าออกผิดพลาดไปอาจจะมีปัญหาได้ ครับอ่ะ พอพูดถึงเรื่องใส่หน้ากากกลางแจ้งผมผมไม่ไม่นั่นครับจะใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ไม่ใส่แต่ว่าการที่หมอใหญ่มาบอกว่าไม่ใส่ดีกว่าเนี่ยไม่ไม่ดีครับ เพราะว่ามันจะติด คนจะเห็นการไม่ใส่หน้ากากเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ ไปไหนไปไหนก็จะไม่ใส่หน้ากากเหมือนเหมือนฝรั่ง แล้วพอมาวันนี้ทั้งอังกฤษทั้งอเมริกาประกาศให้ใส่หน้ากากใหม่หลังจากเมื่อสามเดือนที่แล้ว โอ้ประกาศอิสรภาพไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วอะไรต่ออะไรเนาะ <coughs> ก็ โอ้เมื่อกี้นี้ให้ให้ดู อันนี้ครับ <coughs> อันนี้คือลู่วิ่งไฟฟ้าผมมีลู่วิ่งไม่ต้องใช้ไฟฟ้าอยู่แต่นั่นก็แถมมาเวลาซื้อของก็แถมมา แต่เผอิญมันเป็นทำ ทำแบบชันนะครับ ทำแบบชันผมก็วิ่งอยู่พักหนึ่งนะเดินอยู่พักหนึ่งปรากฏว่า หมอเขาบอกว่ามีลวดในหัวใจอย่าใส่อย่าอย่าใช้ ไอ้ลู่ที่มันมีความชันเพราะว่าทำให้หัวใจทำงานหนัก <coughs> อ้าวก็แล้วไป เสร็จแล้วลู่วิ่งอันนี้ครับ มันมีรายการ คนโสดหนึ่งหนึ่ง ใช่ไหม มันก็ลดแล้วลดอีกลดแล้วลดอีกที่ซื้อมานี่ราคาสัก หมื่นสองพันบาท จากราคาหมื่นเจ็ดพันบาท ลดแล้วลดอีกก็เหลือหมื่นสองพันบาท ผ่อนไม่เสียดอกอีกสิบเดือน นะ ก็ผ่อนเดือนละพันสองร้อยบาทก็สั่งมาก็ส่งมาแล้วก็ เริ่มใหม่นะครับตอนนี้ผมเดินเวลาครึ่งชั่วโมง พอมาเดินลู่วิ่งเนี่ยครับ เราไม่ได้เดินไม่ไม่ได้วิ่งเราก็ตั้งมันอัตโนมัติ มันก็ขึ้นมาก็ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เดินพอดีพอดี เดินก็ตอนนี้ก็เดินได้กะว่าจะเดินสักสิบห้านาทีสักสามเดือนก่อน มา ตอนนี้เริ่มเดินก็ได้แค่ แปดนาทีก็ไม่ไหวละแล้วก็ปิด ก็ตอนนี้ก็หมอเยอะหมอนะความหมอหมอบางคนต้องเอากำลังกายตอนเช้าบางคนต้องเอาอะไร แต่คราวนี้มาอ่านได้หมอนึงเขาบอกว่าให้ออกก่อนนอน ออกก่อนนอน ก็เอาออกก่อนนอนก็ได้ คือ เดินก่อนนอน เสร็จแล้วก็รอให้ตัวแห้งแต่อาบน้ำท่าแล้วนอนก็หลับสบายดีเหมือนกัน ตอนนั้นตอนนี้มีมีหลายหมอก็บอกว่าไปออกกำลังก่อนนอนจะทำให้นอนไม่หลับไอ้นู่นนี่นี่ มันก็หลับดีเนี่ย แล้วผมจะเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันเนาะ อ่ะตกลงกลับมาตรงนี้ กลับมาตรงว่า เอ่อการที่พวกเราเนี่ย เสียชีวิตน้อยลง เราตั้งการสูงขึ้น ก็มีพวก บ่อนทำลายเราอะนะ ทำให้ประชาชนเสียขวัญ ทั้งๆที่เราควรจะฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วกัน ตอนนี้เนื่องจากมีเจ้าโอมิครอนมา ก็จะเริ่มฉีดเข็มสาม ก็ต้องเลือกกันหน่อยละวัคซีนจะใช้ตัวไหน นะครับ วัคซีนตอนนี้ปะวของเราเนี่ย อิทธิพลของแพทย์ สายอเมริกานะ ยาที่ทำในอเมริกาย่อมดีกว่าใครๆเสมอคือ Messenger อาร์ เอ็น เอ ตอนนี้เข็มที่สามเนี่ยก็จะมุ่งไปที่ Messenger อาร์ เอ็น เอ นี่แหละ ก็คืออะไร ก็คือ Pfizer and BioNTech Moderna สองตัวเนี้ย ก็จะใช้เป็นเข็มสาม ผมก็ดูมันด้วยความกังวลมากเลย เพราะผมเป็นแอสตราเซเนกาสองเข็ม จะตัวนี้จะฉีดหรือไม่ฉีด เพราะว่าในอเมริกาเองเนี่ย ไม่ฉีดกันเยอะเลย ทำให้ทำให้การสั่งซื้อ Messenger อาร์ เอ็น เอ ของประเทศไทยเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่ติดขัด มีเยอะแยะหมดนะครับ ก็หมอพร้อมเขาก็เริ่มกระตุ้นแล้วบอกให้ไปฉีดเข็มสามแล้ว แต่ของผมยังไม่ได้เรียกมานะครับ ก็ ทำให้นึกแล้วยังไงดีเนาะ นะ หลายหมอเพื่อนกันเขาบอกเขาเรียกไงเองก็รอรอไปก่อนแล้วกัน รอไปสักหกเดือนบอกเฮ้ยเราติดเจ้าโอมิครอนบ้างไง ก็บอกอ่าวัดดวงไว้เพื่อนอ่าฮะฮะ พูดอย่างนี้ได้ไงเพื่อน นะ เขาบอกว่าอย่างนี้ ความจริงฉีดวัคซีนก็ดี แต่ทีนี้ เจ้าวัคซีนสามตัวเนี่ย อาหารและยาของอเมริกาอนุมัติให้ใช้ ในกรณีฉุกเฉิน ในกรณีฉุกเฉิน คือ ผล ปลอดภัยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รู้ว่า ใช้ไปแล้วสักสองสามปีข้างหน้ามันจะมีอาการแพ้เพ้ออะไรมาหรือเปล่า เอา เอาเอาเอาเพื่อนเล่าเล่าต่อที่เล่าต่อเขาบอกว่า เช่นตอนนี้ Messenger อาร์ เอ็น เอ เนี่ย ปีครึ่ง ก็พบแล้ว ว่ามีผู้ที่ได้รับวัคซีนไปจำนวนหนึ่ง มีอาการ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ พิสูจน์ได้ว่ามันมาจากการฉีดวัคซีน Messenger อาร์ เอ็น เอ นี่แหละ แต่ว่าก็จำนวน ผู้เสียชีวิตยังน้อย โอ้สองสามร้อยคนกับจำนวนเป็นล้านล้านวัคล้าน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 เข็มของวัคซีน มันก็ฉีดดีกว่าไม่ฉีด แปลว่าอะไรไหม แปลว่าฉีดอาจจะเสียชีวิตจากการฉีดเจ้าวัคซีน กับจำนวนผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมันเทียบมันไม่ได้ แต่อเมริกาเพิ่งแปดแสนคนนะใช่ไหม ก็เอา ผมก็ว่าแล้วเรื่องไงปัญหาคือ เรารู้ว่าฉีดวัคซีนมันปลอดภัยกว่าไม่ฉีด แต่ทีนี้ตอนนี้วัคซีนในตลาดมีอยู่เจ็ดตัว จะฉีดตัวไหน เมื่อปีที่แล้ว Messenger อาร์ เอ็น เอ นี่ประสิทธิภาพมันสูงสุดเลยยอดเยี่ยม เพื่อนก็บอกว่าที่มันยอดเยี่ยมเพราะว่ามันทำในอเมริกาว่ะ ประชาสัมพันธ์ของอเมริกามันแข็งแรง โดยเฉพาะบริษัทที่ผลิตมันแข็งแรง เป็นบริษัทยาที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันขายอะไรก็ขายดีหมด ยาไหนที่เขาเป็นคนคิด ก็จะมาหมดเลย ยากระตุ้นทางเพศ ยาดูแลไขมันอะไรต่ออะไรหมดเลยครับ บอกแล้วไง ก็ตอนนี้ก็มาถึงสิบกว่าปีแล้วเห็นไหมเรายาลดไขมันเขาจากกินขนาดมีแนะนำว่าเอาไปใส่ในน้ำประปาประชาชนคนอเมริกันกินไหมเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่เป็นโรคหัวใจ มาวันนี้มาใหม่แล้วครับ การกินยาลดไขมันของเขาเริ่มมี มีวิธีกินที่ปลอดภัยอะไรต่ออะไรเห็นไหมมันเป็นสิบกว่าปีอะอาการข้างเคียงของยาหลายๆตัวก็เริ่มเริ่มมีชัดขึ้น ใหม่ๆไม่มีหรอกครับ ยาลดไขมันมีแต่ยอดเยี่ยมที่สุด มาถึงวันนี้รู้ละยาลดไขมันที่กินอาจจะทำให้ตับอักเสบได้ อาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นได้ อาจจะทำให้เกิดการสลายตัวของกล้ามเนื้อ อาจจะทำให้ไตวายได้เห็นไหม นี่เพิ่งเก็บเก็บจำนวนได้ แต่ตอนที่เขาทำวิจัยเพื่อจะขึ้นตำรับยานะขึ้นทะเบียนยานะไม่มีข้อเตือนพวกนี้เลยนะ เพราะว่ามันตอนนั้นยังไม่มีไงนะทดลองจากคนสองสามหมื่นคนมันไม่ใช่ไงพอใช้เป็นเป็นล้านล้านคนเริ่มมีเห็นไหมถ้าไปดูที่กล่องเขาเริ่มเขียนละถ้ารับประทานยาตัวนี้แล้วมีตัวเหลือง ตาเหลือง ปัสสาวะเป็นสีเหลืองจัด ต้องไปหาหมอโดยด่วน หยุดยาแล้วหาหมอโดยด่วนเห็นไหมไอ้นี่คืออาการที่ทำแล้วให้เกิดตับอักเสบอย่างรุนแรง ถ้าไม่หยุดยาก็จะเสียชีวิตได้ หรือ หรือในกรณีที่อยู่ๆไตเสียหายมาก แล้วหมอวิเคราะห์ว่าจะต้องล้างไต อย่าลืมบอกหมอเนี่ยนะว่าเรากินยาลดไขมันในเส้นเลือด หมอก็จะได้รู้นะครับ คือตอนนี้ชัดเจนละว่าถ้าคนไข้กินแล้วเกิดมีอาการไตเสียหายเนี่ย ถ้าหยุดยา บางทียอด การทำงานของไตก็ดีขึ้น ตกลงพูดแล้วไม่ใช่ให้กลัวนะครับ อันนี้คือผมหนึ่งในจำนวนหนึ่งเลยที่ต้องกินยาลดไขมันในเส้นเลือด เพราะว่า ผมมีเส้นเลือดตีบหนึ่งเส้น ใส่ลวดอยู่ นะพอใส่ลวดอยู่เป็นไง เออเขาเรียกว่า มีอัตราเสี่ยงสูงสุด อยากจะให้หมออาอยากจะให้มีไขมันไม่ให้เกินหนึ่งร้อย นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่โอ้ย พวกหมอทั้งหลายก็เอามาเถียงกันอุตลุด พวกที่ต่อต้านเจ้ายาพวกนี้โดยเฉพาะบริษัทนี้ก็บอกว่า สมัยก่อนไขมันในเส้นเลือดนะเอาสองร้อยห้าสิบ ตั้งแต่บริษัทนี้ทำยาขึ้นมาเนี่ย ประชุมแพทย์หัวใจจำนวน ปลอดภัยโอ้โหลงมาเดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่ เหลือร้อยยี่สิบ หมายว่าใครสูงกว่าร้อยยี่สิบต้องกินยาลดไขมันลง แล้วก็ลงมาถ้าหากใส่เส้นลวดในหัวใจเหลือร้อยเดียว แต่อย่างว่าอันนี้อยู่ในดุลพินิจของหมอนะ แล้วพวกที่เป็นอัมพฤกษ์ คือ มีการอุดตันของเส้นเลือดในสมอง เพราะกำหนดให้ เจ้าไขมันในเส้นเลือดให้เหลืออยู่เจ็ดสิบเองนะ ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่ายาลดไขมันในเส้นเลือดต้องเพิ่มขนาด แล้วเพิ่มขนาดแล้ว อาอาการที่อาจจะเกิดเสียหายกับ ไต กับตับก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดก็แค่นี้ครับ มาถึงตรงว่า เอ๊ะ เราอาจจะต้องเลือกแล้วครับ ว่าเสียชีวิตกับการ หัวใจวายเนื่องจากมีการอุดตันของเส้นเลือดในหัวใจ กับการ ตายจากไตวาย เส้นเลือดในสมองแตกเอาอันไหน นะ <laughs> เอาอันไหน เดี๋ยวนี้หมอเขาเขาบอกให้เราหมดเลยว่ามีอาการที่นี้แล้วแต่เราจะเลือก ก็เหนื่อยเนาะ แต่มีนี่ ในแพทย์ทางเลือกเขาก็บอกว่ามีวิธีไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตก็ได้อย่างนี้อย่างงู้นอย่างงู้นอย่างงู้น ความจริงผมเลือก ไม่กินมาสามปีแล้ว อย่างที่เล่าให้ฟัง เพราะว่าความดันมันขึ้นเกินร้อยหกสิบ พอกินยาลดความดันทีเนี้ยครับ เดี๋ยวไขมันในเส้นเลือดอะไรต่ออะไรมันก็ตามมานะครับ การที่เริ่มพบว่าหัวใจบางส่วน มันมีกล้ามเนื้อบางส่วนขาดออกซิเจนแล้วมันเริ่ม เรียกว่ามันเริ่ม แสดงอาการให้เห็นนะหัวใจมันเริ่มโต พอยาลดความดัน ก็ต้องกินสองตัว ยาลดไขมันก็น่าจะเพิ่มด้วย ยาละลายลิ่มเลือดก็ต้องมาด้วย ตกลงตั้งแต่ฉีดฉีดวัคซีนมานี่ผมก็ยังไม่ได้ยาชุดนี้เรายังควบคุมคุณกันอยู่หลังจากตั้งดูแล้ว เอ๊ะ ถ้าไม่กินมันอันตรายกว่ากินเว้ย นะ เอาก็มาว่ากัน อันนี้เป็นเรื่องที่เล่าให้ฟังนะครับ ครับ ตอนนี้เราจะพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ